สวัสดีครับผม สวัสดีเช่นเคยครับ นี่มามื้อนี้ครับ ตกยามค่ำแล้วครับนี่ ประมาณเกือบ 2 ทุ่มแล้วครับนี่ ก็จะได้มาเข้าสวนผักสวนครัวแล้วครับนี่ มาหาเก็บผักดอก ดอกนี่ครับ ดอกสลิดนะครับ หรือว่าดอกขจรครับ จะไปทอดกรอบใส่กับไข่ครับผม กับแป้งทอดกรอบนะครับ นี่เฮ็ดกินง่ายๆ ครับนี่ ยามหิวครับผม นี่จะมาเก็บดอกขจรครับ โอ้ เป็นดอกพอดีเลยครับนี่ ก็เครือเขาก็มาเลื้อยขึ้นก็ต้นมะม่วงครับนี่ ที่ได้ตัดกิ่งก้านออกครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเนาะ แต่ว่าก็เหลือต้นเอาไว้ครับ เหลือแต่กิ่งเอาไว้ ให้ดอกขจรนี่เขารัดขึ้นครับ นี่เห็นดอกหนึ่งนะครับนี่ ของอยู่ของกินครับนี่ แบบบ้านๆ ครับ โอ้ นี่พวงใหญ่ดีครับนี่ โอ้ กำลังตูมพอดีครับนี่ หลายดอกอยู่ครับ ได้ไปชุบแป้งทอดกรอบครับนี่ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวหาเพิ่มอีกครับ เนี่ยเก็บดอกขจรเรียบร้อยแล้วครับนี่ จะได้มาหายอดชะอมอ่อนไปใส่นำครับ โอ้ นี่ยอดงามๆ เลยครับนี่ ว่าบ่มีมีดมาตัดดอกครับนี่ เอามือเด็ดเอาครับ แต่ก็เหนียวครับนี่ โอ้ แต่หนามเขาก็หลายเนาะ เอา เป็นหยังครับนี่ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ครับ นี่หลายยอดอยู่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ ยอดอ่อนๆ เลยครับ นะ ได้ส่ำนี้คือจิพอดีแล้วครับนี่ ครึ่งกำมือครับนี่ พร้อมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับ แนวอยู่แนวกินมื้อนี้ครับผม มา ตอนนี้จะได้ผสมของเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับนี่ ผัก ชุบแป้งทอดกรอบครับ นี่ใส่แป้งลงไปเนาะ เอาหลายๆ จักหน่อยครับนี่ จะได้กรอบๆ ครับนี่ เติมน้ำลงไป เอ๊ะ ก็เฮ็ดตามมักอยู่มักกินตามแบบพื้นบ้านพื้นบ้านของผมนะครับผม นะ คนแป้งเข้ากันนะครับ แป้งจะน้อยโพดเนาะ มันสิกรอบบ่พอครับนี่ ใส่เพิ่มลงไปอีกครับ พอดี พอดี เอ๊ะ เวลากินจะได้เคี้ยวกรุบกรุบกับกับ เฮ้ย กินยามค่ำมื้อนี้ครับนี่ พอดี ใส่ไข่ลงไปจักหน่วยครับ จะได้มีไข่เคลือบ เข้ากันกับผักครับ จะได้ติดกันได้ดี ผสมกับแป้งทอดกรอบนี่ครับ นะ ตีให้แตกพอดี กำลังนัว กำลังนัวครับนี่ นะ เอาให้เข้ากันครับ ถ้าบ่เข้ากันสิบ่แซ่บครับ <laughs> ตามมักตามกินครับผม นี่ ใส่ดอกขจรลงไปครับนี่ นะ คนทีหลังก่อน พอดีละ ใส่ นี่ครับ ยอดผักขมครับ แต่นี่บ่เด็ดครับนี่ ใส่เป็นตอนเป็นตอนเลยครับนี่ เวลาทอดแล้วมันจะได้เคี้ยวแบบเป็นแผ่นเป็นแผ่นเข้ากันกับแป้งครับนี่ ใส่รวมกันครับ เพราะว่ายอดผักขมนี่เขาสิออกรสขมหน่อยๆ ครับนี่ เข้ากันดี แต่ดอกขจรนี่เขาสิจืดๆ แน่ครับ แต่ก็มีหวานหน่อยๆ นะครับนี่ แต่ดอกขจรนี่เก็บดอกได้น้อยโพดครับ เพราะว่าตอนแรกก็ดอกออกหลายอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้เก็บเขาจักที เขาก็เลยบานหล่นทิ้งครับนี่ อันนี้ไปเก็บส่วนที่เหลือครับนี่ มา โอ้ นัวๆ เข้ากันแล้วครับ ตกแต่งนะ พร้อมทอด พร้อมอยู่พร้อมกินครับ ยามมืดมื้อนี้ครับ นี่ต้องปรุงรสเพิ่มจักหน่อยครับนี่ น้ำมันหอยจักหน่อยครับ จะได้เพิ่มรสเค็มนัวครับนี่ บ่ต้องหลายดอกเด้อ เพราะว่าน้ำจิ้มเฮามีอยู่ครับ เอาใส่น้ำปลาครับ ความเค็มจักหน่อยพอ พอดี ตอนนี้เกือบ 3 ทุ่มแล้วครับนี่ ต้องเอามือจับจักหน่อย เพราะว่าถ้วยบ่ใหญ่ปานใดครับนี่ ก็เดินทางไกลครับ ไปเฮ็ดงานมาครับ ก็งานเขาก็มีความเร่งด่วนนะครับผม ตามการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปมื้อๆ วันๆ กลับมาแล้วก็หิวข้าวนะครับผม แล้วงานแล้วพร้อมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ ฮะ อ้าว มื้อนี้ก็มีต้มปลานิลนำครับนี่ ต้มปลานิลใส่ผักขะแยงครับ นี่กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับ โอ้ สุกพอดีครับ โอ้ เกือบลืมครับ ถึงว่าลืมนี่ โอ้ย สิให้หม้อสิไหม้ครับนี่ เอาพอดีครับนี่ กลิ่นหอมฉุยเลยครับ ผักขะแยงครับ เดือดเดือด แห้งๆ ฮ้อนๆ เลยครับนี่ ปลา หอมดีมากครับ ต้มปลานิลใส่ผักขะแยงครับ ของกินตามบ้านนาบ้านๆ ของแซ่บของมักครับ น้ำมันเดือดพอดีแล้ว ใส่ลงไปเลย สีคือไข่เลยครับ <laughs> แต่ว่าอันนี้อีกอย่างหนึ่งเด้อ บ่แม่นไข่ อุ้ย ไฟแฮงครับ ดอกสลิดกับยอดชะอมครับ ชุบแป้งทอดกรอบครับ ก็ใส่ไข่ลงไปฟองหนึ่งครับนี่ เพิ่มโปรตีน ความเหนียว ความแซ่บ ความนัว จะได้เข้ากันครับ เพราะว่าแป้งนี่เขาก็บ่มีรสชาติของโปรตีนของอาหารเต็มที่นะครับผม ก็เลยต้องปรุงเพิ่ม เอาไข่ใส่ไปนำครับ หน่วยหนึ่งครับ นี่ ผสมกันครับ แล้วเอาเข้ากรอบๆ จังหน่อยก่อน มาครับผม ตอนนี้พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับผม มากินข้าวร่วมกันด้วยครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ อันนี้ผักชุบแป้งทอดกรอบครับ นี่ ต้มปลานิลครับ โอ้โห เข้ากันครับ โอ้ มีหลายอย่างครับเนี่ย มา เอาข้าวกะเก็บผักในสวนครัวครับเนี่ย ผักสวนครัวเก็บมาก็มีมะเขือเปราะครับ ผักชีลาวครับ นี่ ห่วย เอาจานมาใส่ครับ โอ้ แม้แต่จานนี่ยังสีดอกไม้ครับนี่ ธรรมชาติครับ โอ้ กินอยู่ตามธรรมชาติครับผม เอากินในบ้านฮ้อน อุ้ย ลืมเก็บผักกวางตุ้งครับ นี่ มา จักยอดสองยอด กำลังอัวๆ เลยครับนี่ นี่ ล้างน้ำทำความสะอาดก่อน นี่เพื่อสุขภาพ เพื่อความปลอดภัย อ่ะ เอา หิวแล้วครับผม ลงมืออยู่ ลงมือกินครับ โอ้ เอามื้อนี้ครับ อันนี้ก็ นี่ครับ ซอสพริกครับ เดี๋ยวเอามาใส่ก็นี่จักหน่อยครับนี่ จะครึ่งหนึ่งเนาะ ดูรสชาติเขาจะแซ่บแตกต่างจากพริกป่นบ้านๆ เฮา จะแซ่บกว่ากันขนาดไหนครับ อ่ะ เรียงเข้ากันครับนี่ ก่อนอื่น เอาผักทอดกรอบก่อนครับ ก็ราดซอสพริกครับ ถือว่าเยี่ยม เข้ากันดีครับผม มา กรอบๆ เลยครับนี่ เคี้ยวกรุบๆ เลยครับ ผักกะสด ได้วิตามินครับผม จะกินครบทุกอย่างครับ มา ต้มปลานิลใส่ใบผักขะแยงครับ ตอนปลานิลเนาะ นี่ ใบผักขะแยงครับ ว้า คำใหญ่ๆ ครับนี่ แซ่บถึงปากถึงลิ้นขนาดไหน มื้อนี้ก็หิวครับผม พริกเม็ดลูกโดดนำครับนี่ แซ่บคือครับ มื้อนี้บ่แม่นอิหยังมาครับ เดินมาไกลครับ แต่มาฝนก็ตก 2-3 วันที่แล้วครับผม แต่มาตอนนี้ก็ยังอบอ้าวคือเก่าครับ สิไปนั่งกินในบ้านก็บ่มีแอร์นะครับ บ่ได้ติดแอร์คือเขา เหงื่อก็ออกครับนี่ เหงื่อหัวนี่เปียกเทอะปานอาบน้ำครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับผม นั่งกินกลางสวนผักสวนครัวนะครับ ตามแบบบ้านๆ เนาะ ตามวิถีแบบชนบท ตามความมักครับผม นี่ก็ฟังเสียงจิ้งหรีด แต่เขียด เสียงเขียดครับผม แต่เสียงอึ่งบ่มีเนาะ เพราะอึ่งก็จะมาร้องฝนตก นี่ก็พริกป่นครับนี่ พริกป่นปลาผง กินกับมะเขือ มะเขือเปราะครับ อื้อหือ เนี่ยแซ่บอีกรสชาติหนึ่งครับผม มา กินให้หมดทุกอย่างครับนี่ เก็บมาแล้วครับนี่ บ่ให้สูญเสียครับ พืชผักเกษตรอินทรีย์ครับนี่ เก็บจากสวนผักสวนครัวนี่ครับ นะ กินกับพริกป่นครับ พริกป่นพริกผงครับ พริกป่นปลาผงเนาะ เพราะว่าพริกป่นปลาทู พริกดิบนี่บ่ได้เฮ็ดครับมื้อนี้ครับ มากับผักชีลาวครับนี่ อื้อหือ อื้อหือ ผักกวางตุ้ง สดๆ ครับ เอา คำใหญ่ๆ เลยครับนี่ ว่าผมมักกินผักครับผม ผักเกษตรอินทรีย์นี่ มีผลประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ บ่มีสารเคมี บ่มีหยังครับ ปลูกเขาเกิดเองครับนี่ ตามสวนผักสวนครัว ใส่แต่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะครับผม ฉีดฆ่าแมลงก็บ่มีครับ ไอ้เคมีฆ่าแมลงก็บ่เอามาฉีดครับ มา คำใหญ่ๆ ครับผม แซ่บแบบบ้านๆ แบบธรรมชาติครับผม มะเขือเปราะครับ สุดท้ายกับข้าวมื้อนี้ครับ โอ้ ฮ้อนๆ พอดีครับนี่ ต้มปลานิล ใส่ผักขะแยงครับ โอ้ แซ่บ ได้ยินเสียงจิ้งหรีด เสียงเขียดฮ้องเนี่ย ธรรมชาติดีครับผม ตามธรรมชาติบ้านนาเนาะ ไปอยู่ในเมืองในเมือง เฮาก็คิดถึงบ้านเฮาเนาะครับผม ที่ว่าเฮาเกิดมาอยู่ในชนบทนะครับ ตามเกษตรครับ พื้นบ้านลูกชาวนาชาวไร่ รักกันเสมอไปครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กำลังใจกันและกันทุกคนครับ ขอบคุณครับ นอนหลับฝันดีทุกท่านครับ